มีคนอยู่ไหมน้อนี่ กลัวเจ้าถิ่นอีก ตายแล้ว กัดไหมนี่ ฮะ เอ้ย มาดีนะ โอ้ เจ้านมเย็น หม้ออยู่นี่บ่
ครับ
บ้านใครนี่
บ้าน
ฮะ บ้านเมีย ฮะ
ครับ มันเป็นก๊อกเลยพี่
เออก็เป็นก๊อกแหละ เดี๋ยวจะดูแลเขาหน่อยครับ เดี๋ยวหาว่าไม่ดูแลครับ โอ้เงาตาแตก มันเป็นก๊อกแล้วก็เป็นเกลียวด้วย เปิดตั้งก๊อกเปิดตั้งเกลียวอ่ะ เอ็งเคยถ่ายน้ำมันเครื่องไหมนี่ ฮะ
นะครับ
เคยถ่ายน้ำมันเครื่องไหม
เคย
เคยเหรอ นึกว่าไม่เคย เฮ้ย มาดมดิ เห็นเปล่า
แน่น
ฮะ มันเป็นก๊อก
มันเป็นก๊อกนะ
เออ นั่นแหละ
มันของพี่ตาล
ฮะ
ของพี่ตาลก็เป็นงี้แหละตอนถ่ายแก
หมุนข้างนู้นด้วยมันมีสองถังไอ้สองอ่างดิ
นี่ไง
เออ มีสองอ่างนะครับ ท้ายหนึ่งแล้วก็ หัวหนึ่งครับ ตรงนู้นครับ นู่น ตรงนั้นข้างหน้าหนึ่งครับ แต่นั่นเป็นเกลียวครับ ต้องใช้ประแจหมุน นี่ครับ น้ำมันเครื่องเราก็ใช้เชลเหมือนเดิม ทั้งหมดก็ 12 ลิตรนะครับ นี่ มีแจถอดไหม
เดี๋ยวไปดูในบ้าน
เยอะเถอะวะ โอ้โห ขยับเป็น HX 55 ดีไหม ได้ไหม อันนี้ 50 ครับ แต่อยากเล่น 55 แล้วตอนเนี้ย เกือบหมดแล้ว ล้างไปก็พอรู้ได้อยู่นะ นี่ใช้ดีนะ แต่ก็เกือบหมดแล้วแหละเนี่ย เกือบหมดแล้ว 1,900 ได้โครงมาดีนะครับ ไม่ค่อยแตกครับ ไม่แตกเลยแหละ เท่าที่ซื้อมานะ น่าจะปะไปประมาณ2รอบ แค่นั้นนะครับ อันนี้ผมว่าจะพับใหม่นะครับ มันบางมากเลย ต้องพับหนาๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ชายใหญ่พับให้ แต่ไม่รู้ว่าแกมีเลสหนาหรือเปล่า ใจเย็นๆ โอ้ขังละไอ้นั่นขังละ บ้านเมีย แมมมอส ไม่ธรรมดา มีประตูเลสด้วยนะ เอ๊ะ แสดงว่าไอ้ที่ขังไว้มันดุ ฝั่งนี้ยังไม่ยุบเท่าไหร่ แต่ฝั่งนู้นดิ ถอยตามกองดินครับ บางคนตัวนี้ถือว่าหนานะครับ ไม่หัก เนี่ยมันต้องจับอย่างเงี้ย เนี่ย ต้องทำขาจับอย่างเงี้ย ตัวนี้ถึงจะไม่หักนะครับ ถ้าทำขาจับตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะหัก เจ้าน้องมะนาวผมยังไม่ได้ทำเลย นี่กรองครับ ซื้อแค่เนี่ย แค่ชุดเนี้ย 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,260 นะครับ อันนี้ 900 อันนี้ 600 ด้วยนี่900กว่า
มีพอดีเลย
โอ้ สภาพ
ดำปี
กี่เดือนแล้ววะ
โอ้มันเตยผมขับก็ที3 เดือน
3 เดือน
ครับ
โอ้นี่แหละ ใช้ได้ใช้ไปก่อน สุดยอดเลย
เป็นตม
เป็นโคลนเลยเนี่ย
ครับ จนดึง
นี่ตอนนั้นใช้อะไรวะ จำไม่ได้ นี่มาดูครับรองแหนบหน้าครับนี่ประมาณนี้ครับ2 นิ้วครับ แหนบหนา1 2แหนบบาง1 2 3ครับ5 ตัว มีแรงเปล่า ซ้ายออกขวาเข้า
ซ้ายตัวน้อง
ยืนแน่นรอเร่ง
เน้นเลย
ใช่ไหม
โอ้
โอ้ งานเองแรงเยอะนะเนี่ย เอาจริงหน่อย อันนี้ก็เป็นงาน ช่างเจ นี่เป็นโบข้ามครับปั๊มยังไม่ได้ทำนะครับแค่เปิดเกลียวเฉยๆ ความแรงก็น่าจะ แรงม้าน่าจะอยู่ประมาณ24ครับ นี่ครับอย่าลืมนะครับถ้าใครถ่ายน้ำมันเครื่อง JO8 นะครับอย่าลืมถ่ายตรงนี้ด้วย ประมาณ น่าจะครึ่งลิตรหรือ1 ลิตรนะครับตรงนี้ กรองหมุนไว้แล้วนะครับมันก็ เบาแล้วครับ
นี่แหละอุปกรณ์หมุน
อิงใช้อะไรหมุน
นี่
ฮะ
สายพาน
สายพานนี่นะ
ครับ
นี่นะ นี่นะ
ครับ
บีบคีมล็อกมาอย่างนี้นะ
ครับ มันเป็นแต่ตัวเกลียวในล็อกนี้
โอเค หมุนมา ใช้จนคุ้มเลย ว้าว สภาพ เองต้อง สวมถุงพลาสติกมาด้วย แต่ไม่เป็นไรหรอกอยู่ในบ้านมีแฟบอยู่ ซ้ายออกใช่ไหม ซ้ายออกขวาเข้า ดูสภาพ <laughs> นี่ปกติผมซื้อแค่400กว่าบาท มารอบนี้ทำไมมันตั้ง600ของมันขึ้นราคาหรือเปล่า ต้องทาจาระบีไหม
นี่
ไม่ต้องหรอกเนาะ มันมีอยู่
มีกาวอยู่
ฮะ
นี่ดีกาว
เป็นจาระบี
เขาทายจระบีนี้มา
ได้ไหม
ได้ มันไม่ตรงเลยไม่เข้า
กรองก็หมุนแค่ตึงมือก็พอนะ เอาอย่าลืมล็อกนะครับ ปิดเลย ปิดยัง
เลยครับ
โอ้โห โอเคครับเติมได้ครับล็อกเรียบร้อย เติม12ลิตรนะครับ ดูสิจะตรงไหม หมด นี่ ได้อยู่นะ น่าจะแค่12ลิตรแหละหรือไม่ก็13ครับเดี๋ยวใส่แค่12ดูก่อน เดี๋ยวค่อยเช็คใหม่ มีอะไรรั่วไหมหมด
นะครับ
เนี่ยแถวเนี้ยมีรั่วไหมไม่มีป่ะ
ไม่ครับ ครับ
นี่เหรอ ต้องเช็คให้ดีๆ
โบก็ไม่มีแต่จากนั้นก็ไม่มีดู เป่ากองดูตลอด
กองยังใช้ได้ไหม
มันก็ได้อยู่
ได้อยู่
ถ้าแต่ต้องเป่าทุกวัน
กลอนที่2ครับ รอบนี้ก็จัดไปครับ1ปีถ่าย <laughs> 5 เดือนก็จริงๆ3 เดือนก็ถ่ายได้แล้วนะครับแต่ของผมรอสักประมาณ 4-5 เดือนครับ เดี๋ยวต้องถ่ายน้ำด้วยนะครับนี่ วันนี้ยังหนืดอยู่ ใบพัดโคตรเยอะเนี่ย เอ้าเฮ้ยเหมือนมันไม่หนืดเลยว่ะ วิ่งอยู่บ้านกรวดได้ประมาณกี่เที่ยววะ ถึง50เที่ยวไหม เกิน
เกินอยู่
เนาะ ต่อไปก็ แกลลอนเล็กครับ1 ลิตร ไปลอยกระทงไหนนี่
อยู่วัดป่าอะไรเนี่ยอยู่ลานทราย
วัดป่าลานทราย
ครับ ลูกสาวอยากไปเดินวนเสียอารมณ์
มีลูกกี่คนเนี่ย
ลูกติดคนหนึ่งครับ
อ๋อมีลูกติด
ครับแล้วก็ลูกชายคนหนึ่ง
ลูกแท้ๆกี่คน
คนเดียวครับ
ผู้หญิง
ผู้ชายอันนี้ลูกติด
ผู้หญิงลูกติด
ครับ
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะลองฟังเสียงดู จะนิ่มกว่าเดิมขนาดไหน เช็คข้างล่างก่อนครับ
เลือดติดมีกรอง
โอเค สนิทดี คันนี้ก็ยังขาดแตรนะครับขาดแตรขาดหวอ
แต่ด่วนต้องมาแล้ว
แตรด่วนต้องมาป่ะ
กินกดติดติดไอ้เมนกดตรงกี้เลย
ไม่มีเวลาเนาะ ก็อยู่ไกลเนาะ ก็จะไปทำอยู่ช่างต่ออยู่ ระบบไฟก็ ไม่มีขัดข้องนะระบบไฟปกติ แล้วระแนงอยู่ไหนมอส
ครับ
ระแนงอยู่ไหน
ในมาเสียติด
อ๋อ แต่วิ่งโซนนี้ไม่ต้องใส่ระแนงหรอกนะเพราะว่า ชาวบ้านเขามองไม่เห็นดินเท่าไหร่ สตาร์ทดู นี่สตาร์ทติดง่ายนี่ สายพานแอร์หย่อนเหรอ สายพานแอร์หย่อนเหรอ เสียงเครื่องนิ่มครับไม่มีวาล์วเคกเลยครับ ไม่มีเสียงวาล์วเคกแม้แต่นิดเดียวเลย มอดเช็คดูข้างล่างมีรั่วไหม น่าจะปกติดีครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลดูนะ โอ้คันเร่งมาไวอยู่นี่ปั๊มแทบไม่ต้องทำหรอก มาไวขนาดนี้ โอ้แจ๋ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ เขาจะไปลอยกระทงแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม มีรถก็ต้องดูแลกันแบบนี้แหละครับนะ ไม่ใช่ว่าใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ